นั่งตากแดด ชื่นใจ ขอแค่นี้ก็พอค่ะ เพราะว่ามันนั่งข้างนอกไม่ได้นะคะ ลมด้วยทุกคนก็เลยนั่งตากแดดผ่านกระจก <laughs> ก็ได้อยู่นะ พูดถึงอ่ะ ก็โอเคอยู่ได้อยู่ นี่ เป็นขนมที่แพงที่สุดนะคะ ที่ช่อคิดว่าช่อไม่เคย <laughs> ที่ช่อคิดว่าช่อไม่เคยคิดที่จะซื้อกินนะทุกคน แต่พอได้กินครั้งหนึ่งแล้วคืออร่อยมากนะคะ ก็ ประมาณ 150 บาทนะคะ ซองเนี้ย 150 บาททุกคน แพงนะ แต่มันก็อร่อยมากทุกคน กินแล้วคือหยุดกินไม่ได้อ่ะ ให้มันให้วิตามินเข้ามาเยอะๆ ทุกคนช่อมีเรื่องจะมาบอกนะคะ อันนี้แจ้งโดยชั้นบนนะคะ โดยชั้น 6 นะคะ คือช่ออยู่ชั้น 5 แล้วเพื่อนบ้านอยู่ชั้น 6 นะคะ เขาต้องการมีผู้สาวเป็นคนไทยค่ะทุกคน เขาเขียน Messenger เขาเขียนข้อความมาหาช่อบอกว่า เฮ้ย Phuthita เอ้ยอ่านได้ไหม ไม่ <laughs> เป็นไรเอาเป็นว่าช่อแปลให้ละกันนะคะ ว่าเขาต้องการผู้หญิงไทย เขาต้องการแฟนเป็นคนไทยนะคะ ใครที่โสดอยู่นะคะ แล้วเห็นคลิปนี้ของช่อนะคะ ติดต่อช่อมาได้นะทุกคน นางอายุ 60 ปีนะคะ นางอายุ 60 ปี ต้องการผู้หญิง ต้องการมีแฟนเป็นคนไทย แล้วก็ เขาก็ระบุมานะคะว่าเขาอายุ 60 ปี 60 เขาอายุ 60 ปี เขาต้องการมีแฟนเป็นคนไทยอายุประมาณ 45 ถึง 55 ปีนะคะ ถามว่าเลือกไหม เขาก็เลือกนิดนึงอะเนาะ <laughs> เราอันนี้เขาอยากเขา request มานะคะ เขาบอกว่า เขาอยากได้อายุประมาณที่ช่อบอกไปนะคะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจ ให้เราดูให้แล้วก็ติดต่อให้เขา ซึ่งช่อจะไม่ทำอย่างนั้นนะคะ ทุกคนช่อจะประกาศหาให้เขานะคะว่าเขาต้องการสาวไทยนะคะ เพราะว่าเขามีกำหนดเลิกกับเมีย มีกำหนดเลิกด้วยนะทุกคน เขามีกำหนดเลิกกับเมียวันที่ 3 เดือน 7 นะคะ ก็คือเดือนหน้านะคะ เพราะว่าเขากับเมียเขาคุยกันไว้ว่าเขาจะเลิกกันนะคะ เขาก็เลยแบบว่าโอเค ตอนนี้เมียก็กำลังหาห้องใหม่อะไรเงี้ย แล้วห้องเมียเขาได้ห้องใหม่แล้วเขาจะย้ายออกวันที่ 3 เดือน 7นะคือเดือนหน้านะคะ แล้วทีเนี้ยพอย้ายออกปุ๊บเขาก็แบบต่างคนก็ต่างหาใหม่อะไรอย่างเงี้ย ประเทศสวีเดนเป็นอะไรที่แบบว่าคุยกันรู้เรื่องมากเรื่องพวกนี้นะคะ ไม่ต้องทะเลาะอะไรกันเลยนะ ก็คือคุยกันรู้เรื่องแล้วก็แยกย้ายกันแค่นั้นเอง นางเลยบอกว่าเธอช่วยหาหน่อยได้ไหม เพราะว่าเราไม่รู้จักนางไม่รู้จักคนไทยนะคะ นางไม่รู้จักคนไทยแล้วนางก็แบบว่า นางกลัวคนไทยจะหลอกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า สาวไทยหลอกฝรั่งก็คือเยอะมากที่นี่นะคะ เขาก็จะไปหาข้อมูลมาเนาะเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเราช่วยหา จะขอบพระคุณมากเลยนะคะอ้อลืมบอกไปนะคะ นางอายุ 60 ปีนะคะ ไม่มีน้อง เอ้ยไม่มีลูกนะคะ ก็คือถามว่าตอนนี้นะ ไม่มีลูก แต่ว่าก่อนหน้านั้นคือเขามีลูกหมดแล้ว แต่ว่าฝรั่งพออายุ 18 ปีปุ๊บเขาจะเป็นตัวของเขาเองนะคะ เขาจะแบบว่าออกทำมาหากิน คือเขาจะไม่สนใจพ่อแม่ไม่เหมือนคนไทยอย่างเราที่แบบว่า อายุเลย 18 ไปแล้วก็ยังอยู่กับพ่อกับแม่ยังดูแลพ่อแม่อยู่นะคะ แต่ว่าฝรั่งตัวใครตัวมันนะคะ เลย 18 ปีไปแล้วเขาก็จะไม่สนใจแล้วว่าพ่อแม่ฉันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย ฉันแค่เอาตัวฉันรอดแค่นั้นคือจบ แล้วพ่อแม่เขาก็จะแบบว่าโอเค ขอให้หนูเอาตัวหนูรอดเองแค่นั้นคือจบนะคะ พูดเยอะ เดี๋ยวจะกินให้ดู ทุกคนดู 150 บาทได้แค่นี้ แต่มันอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตนอกเรื่องก่อนนะคะ เดี๋ยวให้กินให้ดูนะ สตรอเบอรี่มาเป็นลูกๆค่ะ แห้งมาแบบนี้เลยค่ะทุกคน แล้วมันเป็น white chocolate นะคะ ช็อกโกแลตขาวทุกคน อร่อยมาก หวานอมเปรี้ยวนะคะ ถึงไหน <laughs> ถึงไหนแล้ว ก็นั่นแหละค่ะ ใครที่โสดอยู่นะคะ ขอโทษค่ะ <laughs> ใครที่โสดอยู่ สามารถติดต่อทางนี้ได้เลยนะคะ ว่าโสดต้องการที่จะคุยกับผู้ชายคนนี้นะคะ เดี๋ยวช่อจะให้ข้อมูลติดต่อไปนะคะ ก็คือช่อเป็นคนหาผู้สาวให้เขาส่วนจะคุยกันรู้เรื่องหรือว่าคุยกันแบบไหนอะไรยังไง คุยกันเอาเองนะคะ แต่ว่าผู้ชายคนนี้อยู่ชั้นบนค่ะ ช่ออยู่ชั้น 5เขาอยู่ชั้น 6 ค่ะทุกคน ขอให้รักให้ทีแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี <laughs> ขอให้มันหมานกับผู้ชายคนนี้นะคะ ใครที่เข้ามาและเจอคลิปนี้นะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ ไปแล้ว ขออาบแดดประมาณสัก 10 นาทีอีก มันชื่นใจจังเลยนะคะ นั่งตากแดดแล้วก็กินโคกลอสไป มันแซ่บหลาย ไปแล้วค่ะ